พูดอย่างนี้ใช่ไหม
พี่จะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้
เจ็บมากไหมลูกเงาะ
ทำไมพ่อถึงเป็นได้ขนาดนี้อะแม่
ไอพ่อคงดื่มไปเยอะมาก อย่าไปโกรธพ่อเขาเลยนะลูก
แม่ ไม่ได้คิดอะไรกับคุณประจวบใช่ไหม หนูไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อไม่เชื่อแม่เลยอ่ะ
โอเคดีมากค่ะปิดเพลงกันนะคะ นั่งลงค่ะนักเรียนข้างหลัง มานั่งรวมกันค่ะ นักเรียนคะเดี๋ยวอย่าลืมกลับไปทบทวนท่ารำนะคะใกล้วันแล้วไปได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญฤดี
ค่ะ
เธอพาการดาไปล้างหน้าล้างตาหน่อยปะ การดาเธอเหมือนยังไม่ตื่นเลยนะ
เงาะ มึงโอเคปะวะ กูเห็นมึงนั่งสับประโงกทั้งวันเลย เมื่อคืนที่ร้านขายกันถึงเช้าเหรอ
เปล่าวะ พ่อแม่กูทะเลาะกันนิดหน่อยวะ กูเลยนอนไม่หลับ กูสงสารแม่ว่ะ
เข้าใจมึงนะ พ่อแม่กูก็เป็น
โดดเรียนกันอีกแล้วล่ะสิ
กูไปซ้อมรำมา
ดูดบุหรี่ไหม
ไอ้ง้อไม่ดูดอ่ะ มันเป็นเด็กดี ไม่ใช่คนเลวอย่างกู
งั้นก็ตามใจ
มึงกลับไปรอที่ห้องกันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวกูตามไป
ทำอะไรก็ระวังแล้วกัน เดี๋ยวจะซวย
กูรู้แล้ว เปา มึงหายนี่ได้ปะวะ
ได้ดิวะ หาง่ายจะตาย คนอื่นเขาเล่นกันตั้งเยอะตั้งแยะ มึงจะเอาปะล่ะ
ก็เอาแผงนึงแล้วกัน
ได้ แต่กูขอส่งนอกโรงเรียนนะ ไม่อยากเข้าโรงเรียนวะ ถ้าครูรู้เดี๋ยวจะเรื่องใหญ่ กูให้มึงสัก400มึงจะเอาปะ แต่กูขอเวลาสัก2-3 วันนะ
ก็ได้ งั้นกูให้มึงก่อน200นะ ได้ของแล้วกูให้ที่เหลือ
ได้
ฝากด้วยล่ะ
แปมแม่กูได้งานทำแล้วนะ
เฮ้ย ก็ดีดิวะ อย่างนี้มึงก็ไม่ต้องไปทำงานแล้วดิ
แม่กูได้งานคนล้างจานไม่ได้ทำงานแบงค์เว้ย เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นหรอกยังไงกูก็ต้องช่วยแม่กูทำงานอยู่ดีแหละ บ้านกูเดือดร้อนหนัก มึงก็รู้
กูเครียดแทนมึงเลยว่ะ
ทุกวันนี้นะกูเห็นสภาพพ่อกูกูนอนร้องไห้ทุกคืน ขนาดกูหลับกูยังฝันถึงสภาพพ่อกูเลย
เอาไหม กูได้จากหยกที่เจอกันที่ห้างไง
หยกไหนวะ
เอ้า ก็ที่มันเป็นตุ๊ดที่กูเคยเล่าให้มึงฟังไง มันแบ่งให้กูกับไอ้ปูสองเม็ดมันบอกว่ากินแล้วจะหลับสบาย ไอ้ปูเอาไปแล้วเนี่ยเม็ดนึง กูยังไม่ได้ลองนะ แต่มึงเอาไปลองก่อนก็ได้ เฮ้ย เสียงไอ้โจ้ว่ะมึง
วะ โอ้โหไอ้สัตว์
พวกมึงออกไปเลย
ก็แม่งเสือกปากหมาทำไมล่ะวะ
ก็จริงปะล่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงตั้งด่านไถเงินชาวบ้านเขาว่า
และไอ้ขี้ยาอย่างมึงอะ มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้วะ
ขี้ยางกูอะก็ไม่ได้เลวแบบพ่อมึงหรอก
โจมึงใจเย็นๆดิวะ
เหี้ยพ่อมึงไถเงินกูอะ
เออมึงใจเย็น
มึงอย่าเสือกได้ไหมวะ ไอ้ลูกโรบอคอป
อ้าวไอ้เหี้ยมึงด่าพ่อกูวะ
มึงคอยดูนะกูจะให้พ่อกูมาจับพวกมึงทุกคนเลย
กูก็จะให้พ่อกูไปจับพ่อมึงไอ้เหี้ย
ปากดีนะมึงอะ
แปมใจเย็นๆแปม
กูไปไกลนะ
ไม้มึงต่อยผู้หญิงเหรอ
แปม
ปากมึงอะ
พ่อมึงสิโรบอคอป
อีแปมมึงนี่ก็ใจร้อนเกิน จะไปห้ามเขาจะไปกระโดดต่อยเขาซะงั้น
นี่กูยังซัดแม่งไม่สะใจเลยเนี่ย พวกมึงอะไม่น่ามาห้ามกูเลย แม่งมาด่าพ่อว่าโรบอคอปคนตีนสมควรโดนแล้ว
นี่ถ้าพวกมึงไม่มาห้ามกูนะ ป่านเนี้ย กูอะซัดพวกมันราบคาบไม่เหลือแล้ว
มึงอะดิจะไม่เหลือ กูเห็นมึงโดนยำเละเลยเนี่ย
กูอะ รับเพื่อรอจังหวะลุกเว้ย กูกำลังรอช่องว่างอยู่กำลังจะสวนมันได้อยู่แล้ว
ยอดนักสู้ว่ามึงกลับบ้านไปทำแผลมึงก่อนไป สมควรโดนแล้วมึงอ่ะ
เออพวกแกว่าไหมพอรำเป็นรู้จังหวะมันก็ไม่ยากนะ แต่ไม่รู้นะว่าพอวันจริงเนี่ยแต่งหน้าใส่ชุดรำขึ้นมาเนี่ยจะรำออกหรือเปล่าอะ
แล้วมีใครรู้บ้างไหมอะว่าชุดที่ครูให้รำอะจะเป็นแบบไหน
ไม่รู้สิ เห็นเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าชุดถึงจะพร้อมอ่ะ น้องมีอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยอย่ายุ่งกับพี่ของฉันอีกนะ ถ้าไม่เชื่อคราวหน้าไม่ใช่แค่น้ำแดงแน่
นี่ทำเกินไปแล้วนะ เพื่อนพี่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับไอ้มิตรของน้อง
ฉันไม่เชื่อ อย่ามาโกหก
พี่กับพี่งอคบกันอยู่ ถ้ารู้จักไอ้นิดมันอะฝากไปบอกมันด้วยนะว่าเลิกยุ่งกับแฟนพี่ได้แล้ว
ไอ้ปู ไอ้ปู
เอ้าอึ้งอะไรกันเนี่ย
ก็อึ้งดิ อึ้งกว่าน้องเมื่อกี้ที่มาสาดน้ำแดงอีก
ว้ยไม่มีอะไรหรอก ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย พวกนั้นก็ไม่หยุดง่ายๆหรอก นั่ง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 
มึงนี่มันจูบแรกกูเลยนะเว้ย
เอาน่ะถือว่าเจ้ากันนะ จูบแรกกูเหมือนกัน นี่ เอาไปเช็ดก่อนไป เอาไปหาเสื้อเปลี่ยนด้วยนะ
จะไปหาเปลี่ยนที่ไหน
ลองไปหาดูที่โรงยิมสิ เผื่อจะมีให้ยืม
ยาที่มึงให้กูมาโคตรดีเลยว่ะ กูนี่หลับเป็นตายเลย
โหมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ มึงมีอีกปะ
ไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวถ้ากูเจออยู่กูจะขอให้
มึง กูว่าจะเลิกขายของในห้าง มาขายข้างถนนแล้วนะ
เอ้าทำไมอ่ะ อยู่ในห้างก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ต้องตากแดดด้วย มึงไม่ชอบไง
มันก็ดี แต่ค่าเช่ามันแพง กูสู้ไม่ไหวหรอก ข้างนอกอาจจะไม่ต้องจ่าย
แล้วอย่างนี้มึงไม่กลัวไอ้พวกเทศบาลไล่จับวะ
เทศบาลมันไล่จับหมาบ้าเว้ย ไล่จับคนมันเทศกิจ
อ้าว ใช่เหรอวะ มันก็จับเหมือนกันนั่นแหละ
จะทำไงได้วะ ก็ต้องเสี่ยง
ก็แล้วแต่มึงอ่ะ กูช่วยมึงเต็มที่อยู่แล้ว งั้นมึงอย่าลืมเตือนกูเรื่องมาดูไอ้สองคนนั้นรำบนเวทีด้วยนะเว้ย
ถ้ามึงไม่พูดกูลืมแล้วนะเนี่ย
เออใช่ไหม กูว่านะ ถ้าเราสองคนไม่ไปดู กูว่าโดนพวกแม่งด่าเสียคนแน่ เชื่อดิ กูขอชิมบ้างเดี๋ยว
เร็วๆหน่อยดิง้อ
จะรีบไปไหนเนี่ย
ฉันนัดคนเอาไว้ เดี๋ยวจะพาไปเจอ
นัดใครไว้
ปล่อยได้แล้วไอ้
แล้วตกลงนัดใครไว้เนี่ย
เอานะเดี๋ยวฉันมามึงนะ ขอบคุณนะเปา นี่ ยาหลับสบายที่ฉันเคยบอกไง ลองเอาไปทานดูดิ ถ้าดีแล้วค่อยว่ากัน
จะขายไม่ออกเพราะมึงนี่แหละ
โอ้ย มึงพูดอะไรของมึง มันไอหยกนี่หว่า ลาปอดกูแล้วเดี๋ยวกูมานะมึง เฮ้ยว่าไงสุดหล่อจำมันได้ไหมเนี่ย
จำได้ดิแบบไง แล้วปูอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มา ไหนไหนบอกจะเลิกแล้วไงทำไมยังซื้ออีกอะ
ก็ไม่รู้จะเลิกไปทำไมอ่ะ
นี่ เศร้าอีกแล้วอะดิ ไปนั่งเล่นที่ร้านเพื่อนกูไหมมึงรีบกลับเปล่า ไปไหม ไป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 มานี่เร็วเร็ว มาช่วยกูขายของด้วย นี่เดือนเพื่อนกู
สวัสดี
เฮ้ยมึงช่วยเป็นนายแบบให้หน่อยดิ เอาแว่นมาดิเอาแว่นมาดิ
แป๊บนึง
เออจำ
อันนี้
ลองมา
โคตรบังคับเลยอะ
โอ้โห
ใส่แล้วเท่ดีว่ะ ดูก่อนได้นะคะ
แล้วนี่พวกเธอมาขายที่นี่กันทุกวันเลยเหรอ
ไม่ทุกวันหรอกปกติขายในห้างอะแต่ค่าเช่ามันแพง ก็เลยออกมาขายข้างนอกมันไม่เสียค่าเช่าด้วย แต่ต้องระวังเทศกิจ
ขยันกันจังนะ
มันจำเป็นว่ะ
พี่ปูตกลงจะบอกไหมเนี่ยว่าให้มารอใคร
ก็ พี่หลุยไง ฉันนัดเขาไว้อ่ะ
ฮะ ไปนัดมาได้ไง
ก็ ฉันเจอเขาเมื่อวันก่อนอ่ะแล้วเขาก็ไปส่งถึงฉันที่บ้าน
จ้า อยากจะเห็นจริงๆเลยว่าผู้ชายคนไหนเนี่ยมันทำให้เพื่อนฉันหลงได้ขนาดเนี้ย
เดี๋ยวแกก็ได้เจอแล้วเนี่ย
นี่แหละคนนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
รอนานไหม
ไม่นานเลยค่ะพี่
เพื่อนปูเหรอ
ใช่ค่ะนี่เพื่อนสนิทปูเองชื่อไอ้เงาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปด้วยกันไหมอะเงาะ
ไม่เป็นไรพี่ วันนี้ต้องรีบกลับบ้าน พี่ไปเถอะ
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
ก่อนดีๆนะไอ้ภู วันนี้จะมีโอกาสได้ดูดบุหรี่นอกไหมนะ
ไปดิ กำลังอยากดูดอยู่พอดีเลย
ไป
ไปด้วยกันเป้าเดือน
ถ้าไปแล้วใครจะเฝ้าร้านจ๊ะ
พวกเราไปกันไป
ไป
เฮ้ยเธอสะกิดมา
สะกิดมา
เชี่ยเก็บของก่อน มึง ไอ้มึงไอ้แป๊บนึงมันนึง ทำไงทำไงทำไงยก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 ไอ้เชี่ยเอาไม่ออกเอาไม่ออก
ออกได้ไหม
ยำแหนมสดนะจ๊ะ เอากลับบ้านนะ เอาเผ็ดไหมจ๊ะ กับยำไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มังคุด
ค่ะ
ทำไมพี่เขาแต่งตัวอย่างนั้นล่ะลูก
อ๋อ พี่เขาโดนน้ำแดงค่ะ กูกลับบ้านก่อนนะ
มันคงเครียดมากว่ะ มันเอาเงินเก็บไปซื้อของแล้วโดนยึดไปหมดเงี้ย มันก็ไม่เหลือทุนแล้วล่ะ
พี่หลุย พี่หลุย
ไหวไหม
เจ็บมากไหมอะพี่
ไม่เป็นไรแค่นี้เองอะ เบื่อไหมเนี่ย
ไม่อะพี่มาเล่นบ่อยเหรอ
ก็ไม่บ่อยหรอก เวลาเบื่อเบื่อก็มาเล่นแก้เซ็งบ้างอะ นี่ก็มืดแล้วนะ กลับบ้านไหมเดี๋ยวที่บ้านจะว่าเอา
ไม่มีใครเขาว่าอะไรปูหรอกพี่
ไหนๆก็มาแล้ววันนี้ อยากลองเล่นดูหน่อยไหม ปูเล่นเป็นเปล่า
ไม่เป็นอะ
เดี๋ยวพี่สอน
แต่มันปิดแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ย มึงเปิดไฟแป๊บนึงได้ป่าวะ
มันได้เวลาปิดแล้ว
เออกูรู้แต่ว่าน้องเขามารอนานแล้วอะ เปิดให้แป๊บนึงดิ
ถ้ามึงพูดถึงขนาดเนี้ย กูก็คงต้องเปิดให้อยู่แล้วเพื่อนหลุย
เออขอบใจ
จริงเหรอ
ลองดู โอเคค่อยๆ ตามพี่มา เดี๋ยวเราไปทีละขานะซ้าย ขวา เคยเล่นโรลเลอร์เบลดไหม โอเค เราฉีกออกนะเหมือนเดินแบบเหมือนเป็ดเดินนิดนึง มาเดี๋ยววน นี่นะ เรา ซ้ายก่อนฮึบออกแล้วก็ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้ายเราก็เหมือนทิ้งน้ำหนักเอนตัวไปด้านซ้าย พอเราไปซ้าย ได้ ครั้งแรกพี่ล้มบ่อยกว่านี้เอาใหม่นะ ซ้ายก่อนนะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา
หยุดร้องไห้ได้ละมึง ไหนมึงบอกว่าวันนี้แม่มึงไปทำงานวันแรกแล้วมึงต้องรีบกลับมาดูพ่อไง
กูไม่อยากให้แม่กับน้องเห็นกูร้องไห้อะ
มึงก็หยุดร้องไห้ก่อนสิวะ ของมันโดนยึดไปแล้วยังไงยังไงมึงก็กลับคืนมาไม่ได้หรอก หาทางทำอย่างอื่นดีกว่าเว้ย เอ้า อีห่าอยู่มองหน้ากูอย่างนั้นกูยังนึกไม่ออกเว้ย ขอเวลากูคิดแป๊บ
งั้นค่ารองเท้ากูยังไม่มีคืนมึงนะ
ไม่เป็นไรหรอก รองเท้าใส่ไปเดี๋ยวก็ขาด แต่คำว่าเพื่อนของเราต่อให้นานแค่ไหนก็ไม่มีวันขาด จริงไหมมึง เฮ้ยหยุดเศร้าได้แล้ว เฮ้ยแต่จะว่าไปกูก็คมกับเขาเหมือนกันนะเว้ย ว่าปะ ไปไปขึ้นไปเป็นเพื่อนพ่อมึงซะ
กูอยากได้ยาที่มึงเคยให้กูอะ มันหลับสบาย
อย่า อ๋อ กูไม่มีแล้วว่ะ ไว้รอเจอหยกกูจะขอมาให้มึงแล้วกัน ไป
อ้าวเดือน ไหนบอกจะกลับบ้านเร็วไง แล้วนั่นร้องไห้ทำไมน่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกแม่ เดือนทะเลาะกับแผงข้างๆอะ แม่ไปทำงานเถอะ
เดี๋ยวแป่นขึ้นไปเป็นเพื่อนเดือนด้วย
วันนี้สนุกมากเลยขอบคุณมากนะคะ
วันหลังไปกันอีกนะ แป๊บเดียวก็เก่งแล้ว
อย่าลืมทำแผลด้วยนะคะ
ไว้เจอกันนะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ